พาชมรุ่นยอดนิยมมีหนึ่งรุ่นนะคะ สี่ประตู เอส ดี เอ สองพันยี่สิบสาม สีใหม่สีเทาโอเปกนะคะ คันนี้ราคาเดิมๆอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถ้าเป็นสีเทาโอเปกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวโซเรพาชมว่าตอนแต่งเรียบร้อยแล้วว่าหล่อสักแค่ไหนนะคะ แล้วก็พาดูฟังก์ชันภายในด้วยเนาะ โอเคมา ตัวนี้นะคะ บอดี้ สองพันยี่สิบสาม เราผลิตสีเทามาให้แล้ว ซึ่งตัวเดิมเนี่ยจะมีมาแค่สีขาวกับสีบรอนซ์แต่ตอนนี้เป็นสีใหม่เรียบร้อยนะคะ มีมาให้ สาม สี แล้วก็คันนี้เราไปแต่งที่ร้านกมลการยางมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าจากเดิมเนี่ยไม่ได้มีนะครอบไทเทแบบนี้ อันนี้แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กรอบป้ายไทเท เตรียมจะส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสงขลานะคะคันนี้ ในส่วนของตัวไฟจะเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดานะคะ ถ้าอยากได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ต้องเป็นตัว แอล ดี เอ นะคะ แล้วก็ตัวล้อเดิมตัวนี้จะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า แต่คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด แล้วนะคะ ตัวยางนะคะ เออ ตัวแม็กนะคะ เป็น ที ซี ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า นะคะ คันนี้ก็เป็นตัวแม็กแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ แจ้งได้นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด โหลดจัดทรงคันนี้จัดทรงไป สองห้า นะคะ อยากได้เตี้ยๆแบบนี้ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ Cab โฟร์ เอส ดี เอ กุญแจเดิมจะเป็นแบบไขไขธรรมดาแบบนี้ใช่ไหม คันนี้เราเปลี่ยนเป็นกุญแจแบบรีโมทให้คุณลูกค้าแล้ว แล้วก็มีสัญญาณการขโมยให้ด้วยนะคะ จัดการให้ได้อยากแต่งยังไงบอกได้นะคะ ตัวมือเปิดนะคะ ตัว เอส ดี เอ จะเป็นสีดำแบบนี้นะ เดี๋ยวเลยพาดูภายในนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไง ตัวนี้ เอส ดี เอ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ จะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะคุณลูกค้าขาภายในเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเรามีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะ ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ ในส่วนของหน้าจอมีมาให้แล้ว บอดี้ สองพันยี่สิบสอง ไม่มี ตอนนี้ ยี่สิบสาม มีตัวหน้าจอ เจ็ด นิ้วมาให้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ตัว แอร์ เนี่ยเป็นแบบหมุนนะคะ เป็นแบบใช้มือ manual นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์แบบนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ในส่วนของตัว เอส ดี เอ Airbag มีให้ สอง ลูกนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งนี้สามารถเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้แล้วนะคะ ในเกรดนี้นะ แล้วก็ตัวเบรกมือเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ เบาะผ้าลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะถ้าอยากได้เบาะหนังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกตรงนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ฝั่งนี้เป็นออโต้อ่า ประมาณนี้สำหรับภายในของตัว เอส ดี เอ นะคะ ด้านหลังจะยังไม่มีแอร์อะไรนะ แจ้งก่อนนะคะ มาพาดูรอบคันด้านหลังนิดนึงนะคะ แต่งซิ่งเลยคันนี้ไปส่งไกลถึงใต้นะคะ ตัวกล้องอย่างที่บอกนะคะ บิวมาแล้วเรียบร้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวมือเปิดวัสดุตรงนี้ ทั้งหมดจะเป็นสีดำถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปลูกค้าจะได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะยังไม่มีกันชนมาให้ เป็นแต่งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยากได้กันชนต้องซื้อในเกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปนะคะ นี่ในสี่ประตูราคาเริ่มต้น เจ็ดแสน กว่าบาท และแต่งให้ด้วยนะคะ อยากได้แบบนี้แจ้งได้เลย มีงบหลักหมื่นออกได้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีแจ้งเซลเลได้เลยนะ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆ พร้อมกับโชว์ความหล่อของรถคันนี้นะคะ อยากเห็นรุ่นไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ โซเลก็ประจำการที่ Isuzu เอื้องว่านไต่สาขาศรีนครินทร์นะคะ โซเลเป็น top sales อยู่นะคะ การันตีการทำงานจากยอดขายทุกเดือน ตอนนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ